วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เกิด แก่ เจ็บ ตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความแค้น ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ และปล่อยวางไม่ได้ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ใครบ้างที่หนีความทุกข์ทรมานเหล่านี้พ้น การปล่อยตัวให้ไหลไปตามกระแส ไม่มีวันได้พบความสงบสุข มีแต่จะถูกกลั่นแกล้ง เมื่อรุ่งเรืองก็ได้รับการประจบเอาใจ ยามตกอับกลับถูกหมางเมินไม่แยแส มีแต่การยืดอกไปเผชิญหน้ากับความยากลำบาก จึงจะมีโอกาสอยู่รอด ท่ามกลางความทุกข์ยากได้ ชีวิตคนเราจะรอคอยผู้อื่นจัดการให้ไม่ได้ ต้องไขว่คว้าและต่อสู้ด้วยตนเอง และไม่ว่าผลจะดีหรือร้าย สิ่งที่ปลอบใจเราได้คือ เราไม่ได้ใช้ชีวิตบนโลกนี้ไปอย่างไร้สาระ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 46 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ทำให้ชีวิตเบ่งบาน และรับใช้สี่ปลองดอง การอำนวยพรจากอันผิงไท อันผิงไทคือเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่จดทะเบียนของมูลนิธิเหลาจื่อเต้าเต๋อสากล คำว่าอันผิงไทมาจากเนื้อหาในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 35 ที่ว่า เข้าใจและพลิกแพลงใช้เต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วล่าพึ่งพาไม่มีอันตราย จึงสงบสุข อันผิงไทเป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์ กว้างใหญ่ไพศาล และสมดุลที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไทยังเป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เอง และเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของท่านเหลาจือที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไทยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่งในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดา และชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์ อันเป็นสาธารณประโยชน์ ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง และขอคารวะต่อสี่ปลองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง มาแสดงความรู้สึกในจิตใจต่อครอบครัว ประเทศชาติ ทำให้ชีวิตเบ่งบาน และรับใช้สี่ปลองดอง ขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันข้อคิด จากการศึกษาของท่าน ที่วิเศษไม่มีใครเหมือน ซึ่งเป็นเรื่องราวการตื่นรู้ ที่เปี่ยมด้วยรัก และการสำนึกบุญคุณ รวมทั้งคุณงามความดีที่ท่านปฏิบัติด้วยจิตเมตตา ประสบการณ์ที่ท่านแบ่งปันในจดหมาย1เดือน1ฉบับ สามารถให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตและสังคม ปลุกชีวิตให้ตื่น และยังสามารถสร้างสรรค์ชีวิตให้เจิดจรัส เป็นการมอบความรักแก่สังคมและประเทศชาติ รวมทั้งเป็นการอุทิศแด่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงในโลกอีกด้วย การปฏิบัติที่ประสานการรับรู้ และการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวในแต่ละวัน ยังอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไรนัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ทุกๆ5 ปี จะเห็นทางด้านระดับความคิด และสภาพทางจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี แล้วค่อยมองดูอีกที ก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิต ได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคุณงามความดีของการแบ่งปันประสบการณ์ในครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจให้แก่ท่าน ฉัน สังคม และฟ้าดิน ขอให้แสงทองเหลืองอร่ามของเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ในปี 2021 นี้ จงแผ่สิริมงคล และอิสระเสรี อันยิ่งใหญ่แก่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำ ด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอย่างต่อเนื่อง ได้เติบใหญ่ เป็นวีรชนที่ติดดิน และแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ ขออำนวยพรให้ท่านจงสมความปรารถนาทุกประการอีกครั้ง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เผยแพร่วันที่ 1395